สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด นะคะ และดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองในสัปดาห์นี้นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่มีความสำคัญและก็มีความเข้มข้นของเหตุการณ์บ้านเมืองในหลายๆมิตินะคะกระทบกระแทกใจของคนไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาแผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายนะคะศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพาน หกจุดสาม ริกเตอร์เป็นการเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบ้านเราก็ว่าได้นะเป็นสิบ สิบปีนี่แรงมากๆแล้วก็เกิดความเสียหายอย่างท่วนทั่ววัดเสียหาย สิบสอง แห่งด้วยกันนี่นะคะก็สร้างความตระหนกตกใจให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศไม่เฉพาะที่จังหวัดเชียงรายหรือแม้กระทั่งจะเป็นเมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่เกิด ระเบิด สอง จุดใหญ่ๆนะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็สร้างความตระหนกตกใจถึงความเชื่อมั่นการลงทุนการ ท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาได้อย่างมากเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็เกิดความเสียหายไปพอสมควรทีเดียวนะคะแล้วไหนจะสถานการณ์การเมืองบ้านเราในตอนนี้นะคะที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงของการ หัวเลี้ยวหัวต่อนะไม่รู้จะออกหัวออกก้อยอย่างไรยังเกิดการสูญญากาศยังเป็นรัฐบาลรักษาการเพราะว่ายังยุบสภากันอยู่เลยตอนนี้ทางออกจะเป็นอย่างไรพูดถึงทางออกค่ะในหลายๆเวทีทั้งสื่อมวลชนก็ดีนะคะหรือว่าประชาชนคนในสังคมจนไปถึงรากหญ้าสภากาแฟก็มีการพูดถึงเรื่องของทางออกกันหลากหลายมิติเหลือเกินนะคะว่าเราจะออกซ้ายออกขวากันอย่างไรนะคะเพราะว่าวันนี้ชัดเจนค่ะว่าการอัดฉีดความรุนแรงของคนในสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีฝักมีฝ่ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบางคนก็สนับสนุนประชาธิปไตยเต็มลูกสูบเราต้องก้าวเดินไปต้องมีการเลือกตั้งมันต้องเป็นไปตามตัวบทกฎหมายกฎเกณฑ์ของประเทศนี้เมืองนี้ต้องมีขื่อมีแปร อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็บอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วคอร์รัปชันกันเหลือเกินต้องมีการปฏิรูปมันต้องเป็นรัฐาธิปัตย์นะคะเหมือนกับว่าตอนนี้ค่ะกระแสทางออกของบ้านเรานี่นะคะมันก็ไม่ได้เดินไปคู่ขนานกันนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาหาทางออกกันนะคะจาก การวิเคราะห์นะคะการพูดคุยกับนักวิชาการค่ะว่าเราจะไปอย่างไรแล้วยิ่งวันนี้นี่นะคะก็มีเหตุการณ์สำคัญเพราะว่าจะมีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีที่นายกรัฐมนตรีนี่นะคะได้ ยกย้ายข้าราชการโดยมิชอบนะคะคือนายถวิลเปลี่ยนศรีนั่นเองนะคะเที่ยงนี้แล้วนะคะอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็จะรู้แล้วค่ะว่าประเทศไทยไปซ้ายไปขวาอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันในวันนี้รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองค่ะแต่พูดถึงทางออกของประเทศกันก่อนนะคะวันนี้เรายังเป็นหัวข้อแยกกันเดินร่วมกันตี ทางตันประเทศไทยกันอยู่นะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันถึงความเป็นรัฐาธิปัตย์ของกลุ่มกปปสนะคะที่มีการนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณว่าจะใช้วิธีนี้นำพาประเทศไทยได้หรือไม่ในขณะที่ประชาธิปไตยก็ยังมีคนรอคอยให้มันเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูเทปการปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณกันก่อนนะคะถึงการตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ตั้งแต่ช่วงปลายปีห้าหกที่ผ่านมาติดตามกันก่อน
แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ค่ะนี่เป็น ส่วนเล็กน้อยนะคะของการปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะที่ก็ยังคงมีการชุมนุมกันอย่างต่อเนื่อง นับจนถึงวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าเกือบครึ่งปีแล้วนะคะตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้จะเข้ากลางปีห้าเจ็ดกันแล้วเนี่ยนะคะ บ้านเมืองเราก็ยังไม่มีทางออกกันเลยนะคะยังโหยหากันอยู่เลยนะคะแล้วในขณะที่บ้านเมืองก็ต้องการการแก้ไขปัญหาในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติภัยจากคนในสังคมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้าแท่งของการเมืองยังคงไม่นิ่งยังคงไม่มีเสถียรภาพก็คงจะยากในการแก้ไขปัญหาของของชาตินี้เมืองนี้เนี่ยนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะทางออกประเทศไทยนะคะอาจจะเป็นเรื่องหนักหน่อยแต่คุณผู้ชมอย่าแบกนะคะก็ติดตามฟังนะคะแล้วก็ใช้ สติในการดำรงชีวิตกันอยู่ในในสังคมนี้นะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะท่านเดิมนะคะก็พบเจอกันบ่อยครั้งนะคะอาจารย์ศิโรฒน์ คล้ามไพบูลย์นะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้เห็นเทปเบื้องต้นนะคะก็คงได้ติดตามกันแล้ว วันนี้เนี่ยถามกันตรงๆเลยค่ะว่าบ้านเมืองเรามันเดินมาถึงจุดที่ เป็นการต่อสู้กันระหว่าง คนที่สนับสนุนรัฐาธิปัตย์แล้วก็คนที่สนับสนุนประชาธิปไตย มาชนกันยังคะ
ผมคิดว่าเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าในในการชนกันหรือในการประทะกันในฝ่าย ซึ่งคิดว่าตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีลักษณะของการอ่อนข้อหรือการประนีประนอมหรือการอยากจะปรองดองกับฝ่ายซึ่งเป็นประชาชนคนส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดเราดูแนวทางความเคลื่อนไหวในช่วง
ค่ะ
ห้าหก เดือนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่คนเหล่านี้เรียกร้องเนี่ยส่วนใหญ่จะวนอยู่ไม่กี่เรื่อง
อืม
นะครับ เรื่องที่หนึ่งคือนายกต้องไม่มาจากการเลือกตั้ง นายกของประเทศต้องมาจากคนกลางซึ่งไม่ได้มาจากประชาชน
ค่ะ ต้องเป็นคนดี
ต้องเป็นคนดี
เพราะว่าการเลือกตั้งนั้นแบบว่ามันมันไม่สะอาดมันไม่บริสุทธิ์อ่า
ใช่ครับใช่ครับอันที่สองคือต้องไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่สองซึ่งซึ่งก็มีการพูดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณสุเทพก็เคยพูดถึงสภาประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของการมีสภาแต่ว่าสภาเนี่ยประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกเป็นใครก็ไม่รู้เลือก
อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วแนวทางที่สามข้อเสนอที่สามคือต้องเตะถ่วงการเลือกตั้งไปเรื่อยๆนะครับต้องเห็นว่าตั้งแต่คุณสุเทพเริ่มการเคลื่อนไหวเนี่ยข้อเสนอคุณสุเทพข้อหนึ่งก็คือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อืมอืม ค่ะ ชัดเจน
พูดเรื่องนี้มาหกเดือนนะครับมีมีพฤติกรรมที่ทำจริงๆคือเมื่อมีการประกาศเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ไปไปห้ามไม่ให้คนสมัครนะครับไป
ค่ะ อืม ขัดขวาง
ไปปิดล้อมสถานที่รับสมัครเอ่อหรือว่าเมื่อรับสมัครเรียบร้อยก็ไปขโมยบัตรเลือกตั้งเอาหีบเลือกตั้งไปทิ้งแม่น้ำลำคลองอะไรพวกนี้ก็อันนี้ก็คือความชัดเจนว่าไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งจริงๆหรือแม้กระทั่งหลังจากนั้นก็เมื่อเมื่อเมื่อสองกุมภาพันธ์ถูกทำให้เป็น
อืม อืม โมฆะ
ซึ่งศาลก็ไม่ได้ใช้คำว่าโมฆะแต่ทุกคนก็ทำเหมือนกับเป็นโมฆะไปแล้วนะฮะแล้วก็
อืม
พอตอนนี้กำลังจะมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็มีกระบวนการต่อเนื่องอีกที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งใหม่ไม่มีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
ผมคิดว่าในรอบหกเดือนเนี่ยนะครับอย่างที่ทำมาก็ตรงประเด็นก็คือว่าหนึ่งก็คือนายกต้องไม่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
อันที่สองคือต้องไม่มีสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งและที่สามคือต้องไม่ให้มีการเลือกตั้งเตะถ่วงการเลือกตั้งออกไปเรื่อยๆนะครับขโมยบัตรได้ก็ขโมยถ้าขโมยบัตรไม่ได้ก็หาทางทำให้ไม่มีกฎหมายเลือกตั้งออกมา
อืม ค่ะ อืมก็ชัดเจนเป็นฉากๆเลยนะคะตั้งแต่หกเดือนที่เราติดตามมามันก็เหมือนกับว่าเป็นกระบวนการของการได้มาซึ่งการปกครองรูปแบบรัฐาธิปัตย์หรือไม่อันนี้ก็เป็น
ครับ
question mark กันอยู่
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ส่วนแนวทางของประชาธิปไตยล่ะคะอาจารย์มองว่ายังไงคือ การเลือกตั้งก็ยังคงเป็นคำตอบที่จำเป็น
ครับ
แล้วมันจะสามารถต่อสู้หรือว่าแทรกเข้าไปในกระบวนการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้ไหมกับการที่เดินหน้ารัฐาธิปัตย์ของกลุ่มกปปส
ครับผมก็โดยโดยโดยภาพแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือฝ่ายประชาชนซึ่งต้องการให้มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็พยายามจะจะต่อสู้เพื่อปกป้องการเลือกตั้งทุกวิถีทางนะครับการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าเกิดเราเป็นคนซึ่งสนใจเรื่องรัฐศาสตร์เรื่องการเมืองเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องชื่นชมประชาชนซึ่งเอาไปปกป้องการใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองผมคิดว่าน่าจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของประเทศเราด้วยซ้ำไปที่มีประชาชนจำนวนมากที่รู้ว่าว่ามีฝ่ายขัดขวางการเลือกตั้งนะครับแต่ว่าคน
อืม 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 อืมอืมค่ะ
ยี่สิบ ล้านคนก็เดินหน้าไปเลือกตั้งโดยไม่กลัวว่าจะถูกทำร้ายจะถูกประทุษร้ายอะไรนะครับมีการรณรงค์ว่าอย่ามาขโมยสิทธิในการเลือกตั้งของเรานะมีการรณรงค์ว่าอย่ามารัฐประหารล้มการเลือกตั้งของเราจนกระทั่งกระบวนการเลือกตั้งจบเสร็จด้วยด้วยความเรียบร้อยอย่างดีนะครับมีปัญหาแค่บางจุดบางเขตซึ่งมีคนไปป่วนไปขัดขวางไปขโมยบัตรเลือกตั้งไปขโมยหีบหรือว่าไปไปห้ามไม่ให้คนไปลงเลือกตั้งแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าการเลือกตั้งทั้งหมดก็ดำเนินไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นฝ่ายประชาชนเนี่ยชัดเจนว่าต้องการให้มีการเลือกตั้งขณะที่ฝ่ายซึ่ง
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
อยากจะเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยผมคิดว่าเขาก็ชัดเจนในแบบของเขาคือไม่ต้องการให้ประเทศนี้มีการเลือกตั้ง
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นการต่อสู้กันของแนวทางว่าประเทศควรจะมีการเลือกตั้งหรือไม่ควรจะมีการเลือกตั้งซึ่งภายใต้ความแตกต่างสองแนวทางก็คือประเทศนี้เนี่ยควรจะเป็นของราษฎรทุกคนหรือว่าประเทศนี้เนี่ยควรจะเป็นของคนไม่กี่คนที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศแล้วตกลงกันเองว่าใครควรจะเป็นนายกใครควรจะเป็นสภา
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครควรจะเป็นคนกำหนดนโยบายของประเทศโดยที่ประชาชนไม่รู้เห็นด้วย
ค่ะโอ้ชัดเจนนะคะเบื้องต้นทำให้เราได้เห็นถึงสองแนวทางอย่างชัดเจนอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์ได้ได้เล่าให้เราฟังว่าฝ่ายหนึ่งใช้กระบวนการใช้วิธีการอย่างไรอีกฝ่ายหนึ่งก็ต่อสู้อย่างไรใช้วิธีการอย่างไรนะคะทีนี้ สองวิธีการนี้มันก็ยังเป็นคู่ขนานกันอยู่จนวันนี้ในที่สุดนี้นะคะที่เป็นที่พูดคุยกันในสังคมมากๆเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เรียกว่าพื้นที่สื่อเนี่ยจับตามองมากๆเลยก็คือเรื่องของทางออกประเทศไทยที่เสนอโดยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่วันนี้เนี่ยก็ก็เขาก็ยอมรับว่าเขาก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ประเทศมาถึงจุดนี้ได้นะคะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทางออกของคุณอภิสิทธิ์นะคะติดตามกันมาสัปดาห์กว่าแล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่พูดกันเมื่อ
ครับ
ช่วงปลายเดือนเมษาหนึ่งพฤษภาสามพฤษภาก็มี ความหมาย วัฒกรรมที่แตกต่างกันอยากจะให้อาจารย์ศิโรตม์ได้วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยเอาของทางออกคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะสามวันที่ได้พูดเนี่ย
ครับ
มีความแตกต่างกันอย่างไรแล้วอาจารย์มองว่ามันเป็นมันเป็นความหวังใหม่ไหมคะ
อืม ผมคิดว่ามันมันมีความมันมีความประหลาดมันมีความสลับซับซ้อนในเรื่องข้อเสนอคุณอภิสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมคิดว่า
อืม อืม
อาจจะแบ่งเป็นช่วงเป็นได้สักสามขั้นตอนนะครับในขั้นตอนแรกคือคุณอภิสิทธิ์ก็ประกาศว่าตัวเองพร้อมจะยื่นข้อเสนอทางการเมืองซึ่งเชื่อว่าจะคลี่คลายทางออกให้กับประเทศได้แล้วคุณอภิสิทธิ์ในในช่วงแรกก็พูดว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ทำเนี่ยนะครับจะไม่มีใครได้ประโยชน์ทั้งหมด
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม อืม
พรรคประชาธิปัตย์ก็จะเสียประโยชน์คุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าผมก็จะเสียประโยชน์ด้วยในฐานะที่ผมเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง
ก็ออกตัว อืม อืม อืม
นะครับในในช่วงแรกเนี่ยทุกคนก็ก็ดีอกดีใจว่าในที่สุดเนี่ยคุณอภิสิทธิ์เป็นครั้งแรกซึ่งพูดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งและ
อืม
พูดเหมือนกับว่าพร้อมจะถอยและเรียกร้องให้คนอื่นถอยด้วยซึ่งซึ่งผมว่าตอนนั้นเวลาเวลานั้นเนี่ยคนในสังคมมีความสุขกันหมดเลย
อืม อ่า
นะครับเพราะเรารู้สึกว่าความเผชิญหน้ากันเนี่ยมันมันจะลดลง
มันน่าจะคลี่คลายอืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีภาพของการที่คุณอภิสิทธิ์เดินสายไปพบผู้นำทางการเมืองกลุ่มต่างๆนะครับมีการไปพบคุณบรรหารนะครับมี
ค่ะ ค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุดอืม
ใช่นะครับแล้วก็มีการพูดกระทั่งว่าพร้อมจะพบกับคุณยิ่งลักษณ์และนปชด้วยก็ได้ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีหมดแล้วทุก
อืม
ในเวลานั้นเนี่ยทุกฝ่าย เชียร์คุณอภิสิทธิ์หมดเลย
อืม
คุณยิ่งลักษณ์พูดแม้กระทั่งว่าสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ค่ะ
นะครับไม่มีใครขัดขวางคุณอภิสิทธิ์เลย
อืม
นะครับแต่พอพอมาถึงขั้นตอนที่สองก็คือการแถลงข่าวคุณอภิสิทธิ์ในในในโรงแรมสุโกศลในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นข้อเสนอหรือการแถลงที่มันเรียกได้ว่า
อืม
ยูเทิร์น นะครับกับตาลปัตรเพราะว่าภาพตอนแรกคือคุณอภิสิทธิ์พร้อมจะรับฟังทุกฝ่ายแล้วก็จะเดินหน้าให้มีการเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
นะครับสิ่งที่สื่อออกมาคืออย่างนั้นแต่พอถึงการแถลงข่าวจริงๆเนี่ยคุณอภิสิทธิ์กลับเสนอเรื่องที่จะนำไปสู่การไม่มีการเลือกตั้ง
อืม
ข้อเสนอข้อแรกคือให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อนเพราะว่าการเลือกตั้งจะนำมาสู่ความขัดแย้ง
ค่ะ อืม
ในสังคมนะครับข้อเสนอข้อที่สองคือพูดถึงเรื่องของการเอาประธานวุฒิสภาเนี่ยเป็นคนทูลเกล้าถวายชื่อ
ค่ะ อืม
นายกคนกลางนะครับที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับแล้วแล้วแล้วข้อเสนอที่สามก็มีการพูดถึงว่าจะต้องมีเครือข่ายปฏิรูปหรือกปปสเนี่ยนะครับที่จะต้องกำหนดกรอบปฏิรูปประเทศ
อืม อืม
แล้วก็จะมีการนำข้อเสนอการปฏิรูปของเครือข่ายปฏิรูปและกปปสเนี่ยนะครับไปทำประชามติในเก้าสิบวัน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ใครที่เป็นรัฐบาลใครที่เป็นสภาซึ่งมาจากการเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำตามข้อเสนอปฏิรูปของเครือข่ายปฏิรูปและกปปสอย่างเคร่งครัดและถ้าไม่ทำตามก็จะต้องถูกลงโทษด้วยเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยมันกลายเป็นข้อเสนอที่หนึ่งก็คือไม่มีการเลือกตั้ง
อืม อืม
นะครับจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป
ค่ะ
อันที่สองคือจะไม่มีนายกที่มาจากประชาชนจะเป็นนายกคนกลางซึ่งไม่รู้ว่าคือใครนะครับและอันที่สามคือจะมีการละเมิดรัฐธรรมนูญโดยการบอกว่าประธานวุฒิสภาเนี่ยจะเป็นคนทูลเกล้าถวายชื่อนายกทั้งทั้งที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้อย่างเคร่งครัด
อืม ค่ะ อืม
นะครับว่าคนที่จะต้องเข้าไปทูลเกล้าถวายชื่อนายกคือประธานรัฐสภาเท่านั้นไม่ใช่ประธานวุฒิสภา
ค่ะ อืม
นะครับแล้วอันที่สี่ก็คือ ต่อให้มีการเลือกตั้งต่อให้มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างสมบูรณ์แบบมีรัฐสภาอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยรัฐบาลและรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องดำเนินนโยบายตามกรอบการปฏิรูปประเทศซึ่งมาจากสิ่งที่กปปสและเครือข่ายการปฏิรูปได้กำหนดไว้แล้วไม่อย่างนั้นก็จะถูกลงโทษเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
แปลว่าในอนาคตในประเทศเราก็คือหนึ่งจะไม่มีการเลือกตั้ง
อืม
อันที่สองคือเมื่อเมื่อเมื่อได้รับโอกาสให้มีการเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่สามารถจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งทำงานเข้มแข็งได้
อืม
แต่คุณต้องทำงานตามนโยบายที่กปปสและคณะกรรมการปฏิรูปชุดนี้ได้บัญญัติไว้แล้วเท่านั้น
อืม ได้วางไว้เอ๊ะฟังฟังดูแล้วมันก็คุ้นๆย้อนกลับไปก็เหมือนกับว่าแนวทางของการก้าวไปสู่การปกครองโดยรัฐาธิปัตย์ที่เราคุยตั้งแต่ต้นรายการนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะว่าเอ็นเอียงเพราะว่าข้อเสนอสิบข้อของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะ ได้เสนอไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะคะหนึ่งเลยอะอย่างที่อาจารย์บอกชะลอการตราพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งซึ่งเมื่อวานนี้สี่โมงเย็นก็ก็ไม่ได้ไปถึงรัฐมนตรี
ครับ
ทางครม.
ครับ
นะกกต.ก็เลื่อนไป
ครับ
ก็แหมช่วงจังหวะพอดีเลย
แล้วก็เป็นการเลื่อนไปที่มีเรื่องแง่มุมทางกฎหมายสำคัญด้วยเพราะว่าถ้ามีการเลื่อนการเลือกตั้งในจังหวัดที่นายก
นัยยะสำคัญ อืม
บังเอิญว่าถูกถอดถอนจากตำแหน่งเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าใครจะเป็นคนทูลเกล้ากฎหมายการเลือกตั้งนะครับก็จะเป็นเหตุในการเลื่อนการเลือกตั้งหรือเลิกการเลือกตั้งออกไปได้อีก
อ่านะคะ ค่ะ คือคือต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้คิดได้อะเพราะว่าเงื่อนเวลามันค่อนข้างจะสอดคล้องกัน
ครับ ครับ
นะคะสองกกตออกระเบียบกฎเกณฑ์ปฏิรูปการเลือกตั้งแหละนะคะสามเครือข่ายปฏิรูปกปปสกำหนดกรอบปฏิรูปในสามสิบวันไอ้ข้อนี้เนี่ย
อืม
ที่หลายๆคนสงสัยว่าคือคุณระบุมาเลยว่าเครือข่ายปฏิรูปและกปปส แล้วแล้วคนอื่นๆล่ะใช่ไหมคะอ่ะสี่นำข้อเสนอปฏิรูปไปทำประชามติในเก้าสิบวันห้าสร้างบรรยากาศการเลือกตั้งที่เรียบร้อยหกนายกครม.ลาออกวุฒิสภาตั้งรัฐบาลคนกลางข้อนี้ก็ชัดเจน
ใช่ ครับ
เจ็ดรัฐบาลคนกลางทำเฉพาะปฏิรูปแก้ปัญหาเร่งด่วนนะคะแปดปฏิรูปเสร็จเลือกตั้งใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันกว่าจะมาถึงข้อแปด เราก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปี
ใช่ครับ
เก้ารัฐบาลใหม่ปฏิรูปการเมืองในหนึ่งปียุบสภาเลือกตั้งใหม่สิบหลังเลือกตั้งปฏิรูปประเด็นอื่นๆต่อไป
ครับ
ก็เป็นแนวทางที่ ว่าไปแล้วสอดคล้องกับกลุ่มปกปปสก่อนหน้านี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วในแง่เวลาที่ประเทศจะไม่มีการเลือกตั้งก็น่าสนใจเพราะว่ายาวมากนะครับเอากระบวนการตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงสิบมารวมกันในเวลาที่จะต้องใช้เนี่ยคือประมาณหนึ่งปีกับอีกหกเดือน
อืม ค่ะ
คือประมาณสิบแปดเดือนหรือปีครึ่งที่ประเทศนี้จะไม่มีการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าข้อเสนอคุณอภิสิทธิ์เนี่ยถ้าทำจริงๆเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือมีนายกคนกลางซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
อืมค่ะ ใช่อันดับแรกอืม
ปีครึ่ง นะครับอันที่สองก็คืออาจจะมีสภาประชาชนนู่นนี่ปีครึ่ง
อ่าค่ะ
นะครับข้อที่สามก็คือจะมีคณะกรรมการปฏิรูปประเทศซึ่งซึ่งซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็มีชื่ออยู่แล้วว่าใครจะอยู่ในนั้นบ้างแล้วก็กปปสร่วมกันเนี่ยเป็นคนออกนโยบายในการปฏิรูปประเทศ
อืม ค่ะ อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็ต้องเอานโยบายของกรรมการปฏิรูปชุดนี้และกปปสชุดนี้เนี่ยไปทำตามอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นผลก็คือ
อืม
หนึ่งจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับสิบแปดเดือนเนี่ยไม่มีการเลือกตั้งแน่ๆอันที่สองคือถ้าบังเอิญว่าเขาใจดีให้มีเนี่ย
ค่ะ
คนที่มาจากการเลือกตั้งก็ต้องทำตามนโยบายที่กปปสและคณะกรรมการปฏิรูปเป็นคนเขียนเอาไว้ คำตอบคือแล้วเสียงประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ไหนในในสิบแปดเดือนนี้เสียงประชาชนที่อยากให้มีการเลือกตั้งยี่สิบล้านหายไปไหนเสียงประชาชนที่อยากให้มีนายกที่มาจากการเลือกตั้งหายไปไหนเสียงของประชาชนที่เขาอยากเป็นคนกำหนดนโยบายของประเทศผ่านการเลือกตั้งหายไปไหนทำไม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทำไมคณะกรรมการปฏิรูปหรือกปปสซึ่งซึ่งมาจากใครก็ไม่รู้ไม่ได้เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญไม่ได้เป็นองค์กรทางกฎหมายแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแทนคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายในสังคมด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ถึงมีอำนาจใหญ่โตขนาดจะเป็นคนวางกรอบการพัฒนาประเทศที่ทุกฝ่ายต้องทำตามอย่างเคร่งครัดได้
อืม
ไม่เคยมีองค์กรลักษณะนี้ในประเทศไทยมาก่อนนะครับ
ค่ะไม่เคยมีองค์กรลักษณะแบบนี้ในประเทศไทยมาก่อนแน่นอนนะคะก็จะเกิดขึ้นหรือไม่นี่นะคะต้องต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอาจารย์ขาถามกว่าประเทศไทยเราจะมาถึงจุดนี้ค่ะเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวอะกันมาเยอะคือ
ครับ
ที่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าว่ามันเกิดการที่ไม่ยอมรับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
เนี่ยหรือว่าตระกูลตระกูลหนึ่งแล้วก็มองว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาของประเทศที่ทำให้เราถึงจุดอับจนคนน่ะไม่ยอมเพราะคอร์รัปชันโกงกิน แบบนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยนะอาจจะอาจจะใช้คำรุนแรงกว่านี้เนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้บ้านเราเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าใช้แบบเดิมเนี่ยมันก็แย่หรือว่าประเทศไทยเดินหน้าไปไม่ได้ก็ถูกคนส่วนน้อยเนี่ยเอาเงินภาษีของเราไปโกงกินไปใช้อะไรกันหมดแล้วเราก็อยู่กันอย่างแบบต๊อกต่อยอยู่กันอย่างตัวเล็กตัวน้อยมันมันฟังขึ้นไหมคะ
ไม่ขึ้นหรอกครับแล้วผมคิดว่าก็ต้องพูดว่าจริงๆมันก็เป็นการคือแน่นอนว่าการปกครองที่ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ยมี
อืม
มีตระกูลพูดตรงๆคือตระกูลชินวัตรเนี่ยชนะการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องแต่การที่ตระกูลชินวัตรชนะการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องคุณทักษิณชนะการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาเอาปืนไปจี้หัวประชาชนให้เลือกเขาแต่ว่าเป็นประชาชนที่ไปเลือกเขา
<laughs> อ่ะ อืม ก็ซื้อเสียงไง
ก็ถ้ามีการซื้อเสียงจริงก็เป็นหน้าที่ของกกตต้องต้องดำเนินคดีกันกันกันให้เรียบร้อยใช่ไหมแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข้อเท็จจริงว่าถ้ามันมีการซื้อเสียงจริงเนี่ยทำไมคดีที่กกตดำเนินการเนี่ยมันไม่ได้มีไม่ได้มีมากอย่างที่พูดกันและที่สองคือมันก็มีนักวิชาการจำนวนมากที่เป็นนักรัฐศาสตร์นักมนุษยวิทยาเนี่ยที่ที่สนใจเรื่องการเลือกตั้งเรื่องการซื้อเสียงไปศึกษานะครับแล้วก็ค้นพบคล้ายๆกันสองข้อข้อที่หนึ่งก็คือการซื้อเสียงเนี่ยมีจริง
อืม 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 ค่ะ
แต่ข้อที่สองที่สำคัญมากกว่านั้นคือการซื้อเสียงไม่ได้เป็นเหตุให้ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยไปเลือกคนที่จ่ายเงินให้เขาคือต่อให้คุณจะจ่ายเงินให้เขา
อืม
เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเขาอยากจะเลือกใครเขาก็เลือกคนนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าการซื้อเสียงเนี่ยหนึ่งคือไม่ได้มีมากอย่างที่พูดกันนะครับฝ่ายซึ่งต้องการล้มประชาธิปไตยเนี่ยเอาการซื้อเสียงซึ่งมีอยู่เป็นเหตุไปขยายเกินจริงแล้วเพื่ออ้างในการล้มประชาธิปไตยนะครับอันที่สองก็คือการซื้อเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าอย่างสมมติพรรคกจ่ายเงินให้ผมเนี่ยแล้วผมไปซื้อไปไปเลือกพรรคกไม่ใช่ถ้าชาวบ้านเขาชอบนโยบายของพรรคไหนเนี่ยต่อให้พรรคนั้นไม่จ่ายเงินเขาก็เลือกให้อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ก็เราก็เห็นสภาพว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากคุณทักษิณถูกรัฐประหารไปแล้วมีคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเนี่ยนะครับคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นสมัครเป็นนายกในเวลาที่ประเทศเนี่ยปกครองหลังรัฐประหารนะครับกติกาในการเลือกตั้งเนี่ยเขียนโดยฝ่ายซึ่งล้มการฝ่ายซึ่งรัฐประหารสองห้าสี่เก้าไปการเลือกตั้งดูแลโดยกกตซึ่งซึ่งคุณยิ่งลักษณ์หรือพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นคนตั้ง
อืม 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 อ่าค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
นะครับรัฐมนตรีมหาดไทยในเวลานั้นก็มาจากฝ่ายตรงข้ามพรรคเพื่อไทยทั้งนั้นแต่ว่าด้วยกระบวนการแบบนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ชนะการเลือกตั้งเข้ามาเพราะฉะนั้น
อืม
การชนะการเลือกตั้งของของฝ่ายตระกูลนี้เนี่ยในแง่หนึ่งก็คือแสดงถึงความต้องการของประชาชนอีกแง่นึงคือแปลว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องซื้อเสียงเขาก็สนใจว่าใครที่ทำนโยบายที่ประชาชนเขาต้องการเขาก็เลือกเพราะว่า
อืม ค่ะ
เวลาเขาเลือกเขาเห็นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคเขาเห็นนโยบายค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเขาเห็นนโยบายที่คนจบปริญญาตรีจะได้เงินเดือน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
คำถามคือทำไมเขาจะไม่เลือกครับในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำไม่ควรขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเงินเดือนขั้นต่ำไม่ควรจะเป็น
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมันมากเกินไปอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นนโยบายที่ต้องเลิกไปให้ได้
อืม
ถ้าผมเป็นประชาชนผมก็เลือกฝ่ายซึ่งบอกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคต้องทำค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นเงินเดือนต้องมี
อืม ค่ะ ค่ะอ่ะ ทีนี้ถามถึงแนวทางของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะที่บอกว่าสิบข้อต่างๆเนี่ยถ้าเกิดขึ้นได้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทย ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนที่เสนอตัวเป็นคนกลางนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คุณบรรหารคุณสนั่นหรือว่าพลเอกชวลิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะความแตกต่างของการเสนอทางออกครั้งนี้มองคุณอภิสิทธิ์แตกแตกต่างหรือเหมือนอย่างไรคะอาจารย์
ผมคิดว่าที่ผ่านมาหลายฝ่ายซึ่งเสนอเรื่องคนกลางเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบรรหารหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยคำว่าคนกลางเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า
อืม
จะต้องกลางในกรอบที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้แล้วก็ก็กลางในแบบที่เคารพหลักนิติธรรมหลักประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
คำว่าคนกลางไม่ได้หมายถึงใครก็ได้ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าหนึ่งก็คือคุณต้องมีที่มาแบบประชาธิปไตยอันที่สองคือคุณต้องมีที่มาตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนอื่นๆพูดเรื่องคนกลางเนี่ยผมคิดว่าอย่างคุณบรรหารพูดเนี่ยท่านพูดโดยนึกถึงคนซึ่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งมีตั้งห้าร้อยคนนะครับคุณอาจจะบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์กับเป็นคู่ขัดแย้งกับคุณอภิสิทธิ์ตัดคุณยิ่งลักษณ์ออกไปตัดคุณอภิสิทธิ์ออกไปอย่างน้อยก็มีคนซึ่งเข้าข่ายเป็นคนกลางอยู่ในสภาอีกสี่ร้อยเก้าสิบแปดคน
อืมอืม ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งถือว่ามีสิทธิ์จะเป็นนายกของประเทศนี้ได้แต่ข้อเสนอคุณอภิสิทธิ์นี่กลับกันก็คือคำว่าคนกลางคือคนที่ต้องไม่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรคำว่าคนกลางคุณอภิสิทธิ์คือใครก็ได้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งทีนี้คำถามคือใครก็ได้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันก็หมายความว่าคือใครก็ได้ที่ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศไม่รู้ว่าเขาคือใคร
อืม อืม
ในเวลานี้เนี่ยสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เสนอว่าคนกลางควรจะเป็นนายกหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรสองคือไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และผลข้อสามคือพวกเราสองคนไม่รู้คนคนนั้นคือใครอาจจะเป็นหม่อมราชวงศ์คนนั้นอาจจะเป็นนายพลท่านนี้อาจจะเป็นนักธุรกิจท่านนู้น
ค่ะ อ่า อ๋ออ๋อ
อาจจะเป็นอดีตปลัดกระทรวงอีกท่านหนึ่ง
อืม
อาจจะเป็นนักกฎหมายอีกคนหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นตุลาการอีกคนหนึ่ง คำว่าคนกลางมันเลยกลายเป็นเหมือนกับเช็คเปล่าที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยขอจากประชาชนนะบอกว่าบ้านเมืองมีปัญหามากหนึ่งสองสามสี่ก็ขอเช็คเปล่าให้ผมผมจะเอาเช็คเปล่าเนี่ยไปให้คนกลางในใจผมซึ่งคุณไม่ต้องรู้หรอกนะว่าคือใคร
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผมจะไปเอาไปให้เขาแล้วหลังจากนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นจริงๆ
ค่ะอาจารย์มองว่าแนวคิดของสองทางเลือกอย่างนี้นะคะพูดกันตรงๆรัฐาธิปัตย์กับประชาธิปไตยเนี่ยนะคะ อา อาจารย์ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคือมันก็มีคนส่วนหนึ่งที่เลือกทางใดทางหนึ่งกันอยู่แล้ว
ครับ
ที่สุดแล้วอาจารย์คิดว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงคะ
จุดจบแบบที่สังคมที่เจริญแล้วนะครับจุดจบแบบสังคมที่มีอารยธรรมนะครับก็มีมีความก้าวหน้ามีความศิวิไลยธรรมคือ
อืม
ถ้ามีความขัดแย้งเนี่ยข้อหนึ่งก็คือต้องฟังคนส่วนใหญ่
อืม
ข้อสองคือต้องหาข้อสรุปที่มันอยู่ร่วมกันทั้งสองฝ่ายให้ได้
แล้วการชุมนุมของกลุ่มกปปสในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ไหมคะ
ไม่ครับคือกปปสเริ่มต้นไม่ใช่คนส่วนใหญ่อยู่แล้วในแง่จำนวนก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับใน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 แง่ข้อเรียกร้องยิ่งยิ่งเป็นข้อเรียกร้องซึ่งไปไปละเมิดอำนาจอธิปไตยของคนส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับการข้อเรียกร้องประเภทไม่ให้มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าคนส่วนใหญ่ต้องการไปเลือกตั้งยี่สิบล้านคนเขาแสดงออกแล้วว่าเขาต้องการไปเลือกตั้ง
อืม
ยี่สิบล้านคนนี้เป็นคนส่วนใหญ่ไหมผมคิดว่าน่าจะเป็นในประเทศที่มีพลเมืองหกสิบล้านคน
อืม
นะครับน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่นะครับยี่สิบล้านคนมากกว่าคนที่ชุมนุมกับกปปสไหมผมคิดว่ายี่สิบล้านคนเนี่ยมากกว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ของกปปสทั้งหมดในเวลานี้รวมกันแน่นอน
อืม อืม
นะครับยี่สิบล้านคนเป็นเจ้าของประเทศเท่าฝ่ายรัฐาธิปัตย์ไหมผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของประเทศมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสนอของกปปสไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่เป็นเรื่องของคนส่วนน้อยซึ่งรู้สึกไม่พอใจประเทศแล้วก็บอกว่าความไม่พอใจประเทศของตัวเองเนี่ยเป็นเหตุให้คนปกครองเออคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ควรจะมีอำนาจในการปกครองประเทศอีกต่อไป
ค่ะ ค่ะ อ่ะถ้าสรุปตอนนี้นะคะเอาในประเด็นของทางออกของคุณอภิสิทธิ์ถ้าในมุมมองของอาจารย์ศิโรตม์อาจารย์ว่า ทางออกของคุณอภิสิทธิ์ที่เสนอมาเนี่ยจนถึงวันที่สามพฤษภาคมตกไปไหมคะ
ผมคิดว่าถ้าในความเห็นคนส่วนใหญ่น่าจะตกไปแต่ว่าถ้าในความเห็นของกลุ่มคนส่วนน้อยในความเห็นของฝ่ายซึ่งไม่ควรไม่อยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์คือเหมือนกับเป็นยาวิเศษซึ่งจะแก้ปัญหาทั้งหมดของประเทศได้ทั้งทั้งที่
อืม
ข้อเสนอเดียวกันนี้ถ้าพูดโดยคุณสุเทพเนี่ยคนจำนวนมากจะไม่ขานรับนะครับสื่อมวลชนหรือแม้กระทั่งประชาธิปัตย์เองผมคิดว่าก็จะระมัดระวังที่จะขานรับแต่ว่าเมื่อข้อเสนอเดียวกันว่าจะไม่มีการเลือกตั้งมีนายกคนกลางมีการละเมิดรัฐธรรมนูญโดยการที่ประธานวุฒิไปเสนอชื่อนายกเองทูลเกล้าเองรับสนองเองซึ่งผิดรัฐธรรมนูญหมดเลยเนี่ย
อืม อืม อืม
เสนอผ่านคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคนจำนวนหนึ่งซึ่งอาจจะแอบอยากเชียร์คุณสุเทพอยู่แต่ไม่กล้าเนี่ยเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ก็ก็หันมาสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์แล้วแล้วยกระดับข้อเรียกร้องเหล่านี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าเป็นข้อเรียกร้องซึ่งจะหาทางออกให้สังคมได้จริงๆ
อืม ค่ะแล้วก็ดูบอกว่า ซอฟลงนะคะคือน่าฟังมากขึ้นเพราะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
ครับ ใช่
ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะอ่ะเคลียร์นะคะสำหรับครึ่งชั่วโมงแรกนี้นะคะของทางออกคุณอภิสิทธิ์นะคะที่นำเสนอกันมาแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมแล้ววันนี้เราก็นำมาตีแผ่ให้ได้รับทราบกันนะคะโดยอาจารย์ศิโรฒน์ คล้ามไพบูลย์นะคะเดี๋ยวยังมีให้วิเคราะห์กันอีกค่ะสถานการณ์ปัจจุบันทันด่วนนี้เลยนะคะวันนี้เป็นวันหนึ่งที่มีความสำคัญเพราะว่าเที่ยงตรงนะคะทางช่อง สิบเอ็ด เองนะคะก็จะมีการถ่ายทอดการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่จะชี้ขาดคำวินิจฉัยนะคะกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่นะคะได้เป็นผู้ถูกร้องว่าไปโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราสองหกแปดเนี่ยนะคะจะออกหัวออกก้อยอย่างไรวันนี้เนี่ยนะคะลุ้นกันมากๆเลยแล้วช่อง สิบเอ็ด ถ่ายทอดสดด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะให้อาจารย์ศิโรฒน์ได้ได้วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะรวมถึงการที่มีการเลื่อนการส่งร่างพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งของกกตไปสู่รัฐบาลเมื่อวานนี้แล้วก็มีการแถลงว่าเลื่อนออกไปนี่นะคะมันก็สอดคล้องว่าเอ๊ะมันจะช้าลงไปอีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะสอดรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญน่าคิดน่าคุยมากๆเลยเรื่องนี้ช่วงหน้านะคะอย่าพลาดทันสถานการณ์บ้านเมืองนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันทันด่วนนี้กันค่ะพักสักครู่ค่ะ